เดี๋ยวผมจะ ติดมีด ป้องกันตัวไปด้วย เพราะว่า เราเห็น อุปกรณ์เสพยา อยู่บริเวณจุดนั้น นี่ครับ ปกติก็ เกิดจากน้ำมือมนุษย์นะครับที่ดึงมาเนี่ย ใหม่ๆ ได้ยินเสียงแคกๆๆอยู่ในป่าไม้นี่ครับ จะพาท่านผู้ชมไปให้เห็นกับตากัน ว่าเป็นจุด นี่ครับ รอยเท้าใหม่ๆ เหมือนเขาไม่แอบดูผมนะครับเนี่ย โอ้ ขนลุกฟู่ครับ นี่ครับจุดนี้ครับ ที่ผมบอกว่าเขา มันมีอุปกรณ์ มีฟอยล์ มีบุหรี่ มีที่จุดไฟอะไรแบบนี้ครับ นี่คือ บางทีมันก็เหมาะเหลือเกิน ออกจากจุดนี้ครับ นี่ที่ผมอยู่ก็อยู่ตรงนี้ รีบกินข้าว รีบ พักผ่อนดีกว่าครับ บางครั้ง เรามาถ่ายทำเสียงอันตรายเกินไปก็ ไม่เหมาะกับตัวผมครับผมว่า เราต้องคอยระวังตัวไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า โผล่พรวดพลาดมาด้านหลัง บางครั้ง คนเสพ เขาอาจจะไม่รู้สติว่า เขาทำ เรื่องถูกหรือผิดอยู่ครับ แต่เรา ยังสติสัมปชัญญะ ดี เราก็ต้องคอยระวังไว้ เริ่มหอมครับ ถ่ายไม่ติด ช่วงบรรยากาศฟ้าแลบ ไม่เห็นสักทีครับผม ครับหลังจากที่ ผมได้ทานข้าวเสร็จ ทำภารกิจ อาบน้ำอาบท่าเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ เย็นสบายโอ้ย ท่านผู้ชมเห็นมั้ยก่อนครับ ตา ตาแมวหรือตาอะไรครับนั่น นะครับ อ๋อ ฟ้าแลบ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับเดี๋ยวไปดูกล้อง นี่ครับ ตาอะไรเอ่ย ในกล้อง ผมไม่มั่นใจว่าเห็นหรือไม่เห็น โอ้นี่นี่นี่ นกครับ ตอนแรกผมนึกว่า เป็นตาแมวป่าซะงั้น ที่แท้นกเรา นี่ไหมนี่ครับฝั่งนี้ครับนี่ นี่ครับมันจ้องมองเราตาแดงๆนะครับ เออไปเถอะ บรรยากาศแปลกๆนะครับผม กลัวคนอย่างเดียวครับตอนนี้กลัวผู้ที่ ติดยาเสพติด โดยเฉพาะบรรยากาศอึมครึม นี่ก็ต้นยางยักษ์ครับ เดี๋ยวผมจะขอตัว เข้าที่พักครับโอ้โห คืนนี้ ถ้าฝนตกยังไงก็ต้องเตรียมเก็บของครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ว่ามันมี ฟ้าแลบเกิดขึ้น นั่น ฟ้าแลบไปทั่วบริเวณครับ ขออนุญาต เข้าที่พัก พูดคุยกับผู้ชมนิดๆหน่อยๆขอขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังแรงใจ แต่ละคลิป แต่ละครั้งที่มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศ ผมเองก็ อีกตัวไว้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวพวก TikTok พวก YouTube จะหาว่าเป็น อุปกรณ์สงครามไม่ใช่นะครับ เป็นมีดทำอาหาร บางครั้งก็เอาไว้ป้องกันตัวตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มครับ บรรยากาศโดยรอบมืดครึ้มลงผิดปกติกว่าที่เคยเป็น เหมือนนกเมื่อกี้เนี่ยบางคนก็ถ้าเป็นสมัยเด็กก็ คนเฒ่าคนแก่ก็กลัวบอกว่า นกผีครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังแรงใจด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศโดยรอบสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่กับ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับถ่ายไม่ติดช่วงบรรยากาศฟ้าแลบไม่เห็นสักทีครับผมพบกันกับ อี พี ต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์มีความสุขกันทุกคนครับผม